พร้อมกันตั้งแต่แรกแล้วครับ แต่ว่า อ่าพอเลื่อนมา
ครับ
ก็ซ้อมรถกันหนักขึ้น พอรถซ้อมรถหนักขึ้น ตัวขี่ลิฟซิ่งก็อุบัติเหตุอีก
อืม
ครับ
ตอนนี้เนี่ยความพร้อมของของรถเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับลุง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ก็เหลือแค่คนขี่อย่างเดียวละ
อืม
ยางแตก
ครับ
แล้วก็คุมไม่อยู่ ความเร็วน่าจะ สองร้อยสามสิบ มั้งที่
โอ้โหนี่
ที่จี พี เอส มันค้างอยู่
ท้ายท้ายเกียร์หกแล้ว
ท้ายท้ายเกียร์ ผมก็เสื้อฝาเดียวกับบล็อกเล็กที่ใช้กัน
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเอาเครื่องเดิมๆมาขึ้นเนี่ย ผมก็ขึ้นเครื่องเดิมได้เลย หูเครื่องผมที่เดิม ทุกอย่างมันที่เดิมหมด
ครับ
แล้วจะบอกว่าผมบล็อกใหญ่ได้ไง ตัวขี่น่าทันแน่นอนครับ น่าจะทันนะ ถ้าไม่ทันก็มีคนขี่อยู่ดีครับ แต่ว่าใจผมอยากได้ลิฟซิ่ง
อ่า
เพราะว่ารถเนี่ยสจเนี่ยขึ้นมาเพื่อให้ลิฟเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
กูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกู
สวัสดีครับ เอฟ ซี Fanpage ของรอยสตองครับวันนี้อวตารโต๊ดวาซาบิสจหมู่สามเลเก้อ่างทองครับ สวัสดีครับน้าโต๊ด
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างสำหรับการเลื่อนการแข่งขันเมื่อปลายปีที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ มีหลายทีมที่บอกว่าเสียใจแล้วก็หลายทีมที่บอกว่าดีใจสำหรับทีมโต๊ดวาซาบินี่ดีใจหรือเสียใจฮะ
ครับ ถามว่าเสียใจไหมลุงมันก็เสียใจแหละ เพราะว่ามันก็พร้อมกันตั้งแต่แรกแล้ว
อ่า
พร้อมกันตั้งแต่แรกแล้วครับ แต่ว่า อ่า พอเลื่อนมา
ครับ
ก็ซ้อมรถกันหนักขึ้น พอรถซ้อมรถหนักขึ้น ตัวขี่ลิฟซิ่งก็อุบัติเหตุอีก
อืม
ครับ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมีการอัปเดตกันในก่อนการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด นะครับ มกราที่จะถึงนี้
ครับ
ก็เหลืออีกไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์แล้ว
เหลือกี่วันเองเนี่ย
เหลือกี่วันเองนับวันแล้ว
ถ้านับเป็นชั่วโมงยังนานอยู่
ตอน นานอยู่
ครับ
<laughs> หลายชั่วโมงอยู่ใช่ไหมครับ
หลายชั่วโมงครับ
ตอนนี้เนี่ยความพร้อมของของรถเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับลุง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ แต่ว่าก็เหลือแค่คนขี่อย่างเดียวละ
อืม
เพราะคนขี่มือ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับลิฟต์
มือยังแค่เหลือแค่ตอนนี้เหลือแค่มือยังกำไม่แน่นเท่าไหร่
ครับ
เพราะว่าแผลที่มือมันมันมันลึก
พอจะเล่าถึง อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้ไหมครับ
เขาเขาเทรถช่างไก่นะ ขอขอเอ่ยหน่อย
อ่า
แล้วก็ยางแตก
ครับ
แล้วก็คุมไม่อยู่ ความเร็วน่าจะ สองร้อยสามสิบ มั้งที่
โอ้โหนี่
ที่จี พี เอส มันค้างอยู่
ท้ายท้ายเกียร์หกแล้ว
ท้ายท้ายเกียร์ที่สนามวังน้อยอะครับ
ครับ
ครับ นั่นแหละ แล้วก็พยายามสุดแล้ว แล้วก็ ต้องทิ้งรถ
เพื่อความปลอดภัย
ใช่ก็มา
ถ้าไปกันรถเนี่ยจะเจ็บกว่านี้
ใช่น่าจะน่าจะมีหักนะแต่ว่าอันนี้ไม่มีหักไม่มีอะไรมีแค่ถลอกปอกเปิกเฉยๆแต่แผลที่มือเยอะ
อืม ครับ ครับ
น่ากลัวคือแผลที่มือตอนนี้แผลหายหมดแล้วเหลือแผลที่มือ
ซึ่งมีผลต่อการกำคันเร่ง
คันเร่งเลยข้างเนี้ย
control รถ
อาการล่าสุดเพิ่งคุยกันเมื่อเย็นกำคลัตช์ได้แล้วอะไรได้แล้วแต่ก็คือมือข้างนี้ยังกำไม่แน่นแค่นั้นครับ
ครับ อ่า
แค่นั้นเอง
ซึ่งตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณสัก จริงๆวันที่แปดเนี่ยทีมแข่งต้องถึง
ต้องเดินทางกันแล้วครับใช่
ถึง วันซ้อมใหญ่ที่บุรีรัมย์แล้วก็จากวันนี้ไปก็อีกประมาณสี่วันนะครับก็
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับสี่วัน
ขอกำลังใจให้กับทีมงานกับตัวลิปซิ่งก่อนแล้วก็ทีมงานโต๊ดวาซาบิด้วย
ครับ
เพราะเป็นหนึ่งในตัวขี่ในรุ่นอวตารที่เรียกว่าถ้าความพร้อมใน
ครับ
ก่อนเลื่อนวันที่ สิบห้า สิบหกเนี่ยถือว่าพร้อมมาก
วันนั้นวันนั้นถือว่าพร้อมครับถือว่าพร้อมเลยล่ะถือว่าพร้อมมากแต่ว่ามันเลื่อนทำไงได้อ่ะ
ครับ อ่า
ครับผม
โช้คดีแบรนด์ไทย โช้คไทยต้องโอเคดี
ซึ่งก็ในระหว่างการเลื่อนจากวันที่ สิบห้า สิบหก มาก็เรียกว่ามีมีการแข่งขันที่จัดขึ้นมาเหมือนกับเขาเรียกว่า เป็นสนามซ้อม
ครับออออสตาปะ
อ่าแก้เซียนแก้เซียนฮะ
ไองานออสตาใช่ไหม
อ่าใช่งานออสตาเรียกว่าให้กับทีมที่มีความพร้อมในรุ่นอวตารเนี่ยได้เปิดให้รถมาทำการแข่งขันเหมือนกับทดสอบแข่งในรุ่นสี่ร้อยระยะทางสี่ร้อยกัน
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งวันนั้นก็เรียกว่าได้ไปร่วมการแข่งขัน
ไปร่วมครับ
ครับ
รันแรกก็เก้าเจ็ดเจ็ด
เก้าเจ็ดเจ็ด
ใช่ครับแต่ว่ารันที่สองเท่าไหร่เก้าแปดเก้าแปดศูนย์
ครับ
รันสามไปไม่ทันอ่า
อืม
จานไฟหลุด
อ๋อ
ครับแล้วก็
ก็เลยได้วิ่งสองรัน
พอจานไฟหลุดแล้วก็แก้ไขกันรูจานไฟมันเสียรูข้อเหวี่ยงเสีย
ครับ
ก็แก้ไขกันเฉพาะหน้าแล้วก็ไปวิ่งรันที่สี่ครับก็วิ่งเก้าแปดศูนย์
อ่า ซึ่ง
ก็ได้ที่สอง
วันนั้นเนี่ยเห็น โต๊ดบอกว่าเรียกว่ามีมีประเด็นดราม่าเล็กน้อยที่อยากจะพูดถึงในเรื่องของอาชี้แจงให้เอฟ
อ๋อ
ซี แฟนคลับฟังก่อน
ไม่ มันพูดไปก็เท่านั้นอ่ะไอ้บล็อกเล็กบล็อกใหญ่รถผมก็บล็อกเล็กเอา
อันนี้ อ่าเอาเรียกว่าเป็นความรู้ให้กับคนดูที่แบบ
เอาผมถามว่าบล็อกเล็กบล็อกใหญ่แยกตรงไหนลุง
อ่า
ผมก็เสื้อฝาเดียวกับบล็อกเล็กที่ใช้กัน
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเอาเครื่องเดิมๆมาขึ้นเนี่ยผมก็ขึ้นเครื่องเดิมได้เลยหูเครื่องผมที่เดิมทุกอย่างมันที่เดิมหมดแล้วจะบอกว่าผมบล็อกใหญ่ได้ไง
ครับ คืออันเนี้ย
คะแค่ผมเป็นคลัตช์ใหญ่เท่านั้นเอง
ครับ
อ่า
เรียกว่าอธิบายให้น้องๆที่แบบว่าเป็น เอฟ ซี แฟนคลับในรุ่นอวตารกันแล้วกันเนาะ
ครับ ครับ
ว่ารายละเอียดในเรื่องของกติกา
ใช
นะครั่บจะได้รับชมแบบว่าสนุกแล้วก็
ทั้งพวกผมทั้งพวกผมก็ยังรักรักเป็นรักใน Wave กันอยู่
อ่า
ครับแค่นั้นเอง
ครับ
คำว่าบล็อกใหญ่ก็จะต้องเป็นเอารุ่นอื่น
สำหรับ หูเครื่องใหม่เลย
มาแปลงใส่ใช่อันนั้นคือบล็อกใหญ่แต่ซึ่งรถผมมันก็ยังเป็นบล็อกเดิมอยู่แต่ว่า
อะไรว่าหูเครื่องใหม่
เกียร์มันอาจจะ
แตกต่างออกไป
ใช้เกียร์รุ่นอื่น แต่ก็เป็นเกียร์รถตลาด
ครับ
ครับ ก็แค่นั้นเองแต่คลัตช์ใหญ่ขึ้น ทุกคนก็ไม่มีใครใช้หรอกลุงแผ่นห้าแผ่นอะไม่มีหรอกอ่ะผมลุงเชื่อผม
อ่า คือถ้าถ้าใช้เนี่ยจะหมดเวลาไปการซ่อมคลัตช์
ใช่ครับ
มากกว่าการซ้อมรถ
ใช่ลุงใช้ปะล่ะลุงลองดูลุงอยู่นะ
นี่ไม่ใช่ห้าแผ่นตั้งแต่เรียกว่าหกหกชักเจ็ดไปแล้วนะนะ
ใช่หกเจ็ดก็หกแผ่นกันแหละ
ต้องไปไปโตมากกว่านั้นละอืม
อ่า ครับก็นี่ก็หกแผ่นกันแล้ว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 อวตารมันหกแผ่นหกสปริงมันจะไปไหวอะไรใช่ป่ะก็นั่นแหละ
ครับ แต่แต่ก็จะอธิบายให้น้องๆแบบที่รับชมหน่อยเวลาไปดูในรุ่นเนี่ยจะได้รับชมหรือเวลาคอมเมนต์เนี่ย
ครับ
ต้องให้เกียรติทีมแข่งในเรื่องของ
ใช่ บางทีคนเขาทำรถ
เข้าใจกติกาด้วย
ใช่ใช่คนทำรถกันนะโคตรเหนื่อยนะลุง
ครับ
ไม่ได้หลับได้นอนหรอกผมบอกให้
อืม
เรามีหน้าที่ดูชมติชมกันได้นิดหน่อยพอ
ครับ
ครับ
รับชมเพื่อความบันเทิงนะในในเรื่องของอวตารเนี่ยไม่มีการแยกบล็อกเล็กบล็อกใหญ่
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อย่างแรกนี่คือกติกา
ใช่ใช่
คุณจะใส่ใหญ่แค่ไหนก็ได้
ตอนแรกเราก็เราก็คุยกันอยู่แล้วว่า
ครับ
ถ้าเป็นบล็อกเล็กบล็อกใหญ่เนี่ยมันก็อย่างที่ลุงคุยกับผมตอนแรกนู้นเนี่ยอ่ะ
อ่า ครับ
แต่ตอนนี้มันเขาไม่ได้จำกัดอะ
อืม
เราอยากใส่อะไรก็ใส่มาแต่หูเครื่องพวกผมยังเป็นหูเครื่องเดิมอยู่นะ
ก็คือหิ้วในเว็บได้
เอาเครื่อง เอาเครื่องไปใส่รถทิปได้เลยแต่ก็ต้องแก้โครงกันแต่ว่า
ครับ
เราคิดถึงว่าเอาเครื่องเดิมๆอย่างเงี้ยไปขึ้นเครื่องอวตารเลยได้เลยได้ขึ้นโครงอวตารได้เลยหูเครื่องที่เดิมครับ
ครับ น้องๆรับชมน้องๆก็จะได้เข้าใจแล้วก็ได้อรรถรสมากขึ้นนั้น
ครับ ครับ
ในเรื่องรุ่นอวตารไม่มีแยกบล็อกเล็กบล็อกใหญ่แข่งได้หมด
ไม่มีครับใช่ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าใครชอบแบบไหนแล้วก็จะใช้ตัวไหนในการแข่งขัน
ครับ
ตาม
ตามถนัดเขาครับตามถนัดของช่างครับ
ตามถนัดเลย ตอนนี้เนี่ยมาถึงในเรื่องของทีมงานความพร้อมในส่วนของทางตัวขี่เราก็เรียกว่าน่าจะ
น่าจะทัน
ทันไหม
น่าจะทันครับ
บอกถึง เอฟ ซี ที่ติดตามหน่อยดีกว่า
ตัวขี่น่าทันแน่นอนครับน่าจะทันนะถ้าไม่ทันก็มีคนขี่อยู่ดีครับแต่ว่าใจผมอยากได้ลิฟซิ่ง
อ่า
เพราะว่ารถเนี่ยสจเนี่ยขึ้นมาเพื่อให้ลิฟเลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์คือคือตั้งใจให้ลิฟ
คือสร้างมาเพื่อคนขี่คนนี้โดยเฉพาะก็ทำจนถึงนาทีสุดท้ายที่เรียกว่า
ใช่ใช่ ใช่ครับแต่ว่าตัวสำรองก็เต็มที่นะตัว
มีสำรองเตรียมไว้อยู่
ใช่ครับเขาก็เต็มที่ในการซ้อม
มีมีแง้มชื่อหน่อยได้ไหมถ้าสมมุติว่าไม่ไม่ไหวจริงๆ
อ่าเทวฤทธิ์ศรีหาครับ
โอ้ยแบงค์เล็ก
ใช่ใช่
สุดหล่อ
ผมก็ปรึกษาลิฟ
ครับ
ลิฟก็บอกว่าได้พี่ให้แบงค์ถ้าผมยังไม่ไหวจริงๆให้แบงค์ขับ
อืม
ประมาณนั้นครับ
ก็เรียกว่าเป็น อีกหนึ่งตัวขี่ที่เป็นดาวรุ่งแล้วก็รูปหล่ออะไรง่ายๆ
ครับ
<laughs> นี่ทีม
มีเขาว่าเมียเยอะ
อืมอันนี้เขาก็จริง
<laughs> เพราะว่าเด็กเยอะจัด
<laughs> ครับมาถึงในส่วนของตอนนี้เนี่ยทางพี่โต๊ดในเรื่องของเอ่อ ร้านที่ทำอยู่ปีนี้เนี่ยข้ามปีมาแล้วเนาะปีที่แล้วเราคุยกันไปมีการอัปเดตหน้าร้านมีทำธุรกิจอะไรยังไงบ้างให้กับน้องๆรับงานยัง
ครับ ครับ ก็ยังเหมือนเดิมครับลุงผมไม่ได้ ถามว่ารับไหมผมก็ทำแต่พวกพวกกันอย่างเงี้ยนะลุงดูดิกันอ่าแล้วก็งานหลักก็ส่วนมากจะไปช่วยแฟนขายของมากกว่าแล้วก็มันไม่ค่อยมีเวลาทำตรงนี้เดี๋ยวรับลูกเดี๋ยวอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเร็วๆเนี้ยอาจจะนะลุงอาจจะก็คุยคุยกับแฟนไว้ว่าอาจจะเปิดหน้าร้านนะครับแต่ว่าของเขิงก็สั่งได้พอมี
ครับ ครับ ตอนนี้ถ้าสั่งของเนี่ยต้องสั่งที่ในช่องทางไหนได้บ้างสำหรับอะไรรถ
ให้ให้ให้ ผมมีเฟซอย่างเดียวครับ
เฟซก็คือโต๊ดวาซาบิเลย
โต๊ดวาซาบิภาษาไทยเลยครับโต๊ดวาซาบิเป็นรูปยืนนะครับ
ครับก็เดี๋ยวขึ้นให้กับน้องๆที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับของน้องโต๊ดนะครับ
ครับมีมีมีเฟซเดียวผมเล่นเฟซเดียว
จะได้ไปอุดหนุนได้
ครับ
ทีนี้มาในส่วนของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์แล้วก็ ตัวกล่องของอัฐกะที่เรียกว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่เราร่วมทำการแข่งขันด้วย
ครับ
อยากจะรู้ว่านาโต๊เนี่ยได้มีการได้ใช้งานแล้วมีคอมเมนต์หรือมีความคิดเห็นยังไงบ้างสำหรับผลิตภัณฑ์อัฐกะ
ถามว่าให้คอมเมนต์เอาไม่ได้อวยใครนะครับลุงไม่ได้ไม่ได้อวยใครนะต้องบอกก่อนนะคือของมันก็คือจะพูดยังไงมันเป็นแบรนด์ใหม่
ครับ ครับ
เราก็ต้องศึกษากันหน่อยนึงแต่ถ้าใครเจอแล้วก็ก็ก็ดีไปถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้เลยครับไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแบรนด์ที่มันใช้ไม่ได้อะก็คือคือของมันง่ายๆของมันดีอะครับเอาง่ายๆแต่ว่าผมจะพูดยังไงให้เข้าใจคือมันเป็นน้องใหม่ในวงการเราก็ต้องศึกษากันหน่อยนึงประมาณนั้นแต่ถามว่ายากไหมผมว่าไม่ยากเพราะว่าจากที่ผมไล่ในในรุ่นนึงไล่หกเจ็ดผมมาลองใช้ฝาทะกะผมก็ฝาเดียวเลย
อ๋อ อ่า ครับ
ยังไม่ได้เปลี่ยนฝาเลย
จบเลย
เนี่ยฝาเดียวเลย
และที่สำคัญต้องบอกว่าแรงมากด้วยตอนนี้
พอพอวิ่งได้ครับลุง
คือถ้าถ้าเราเห็นใน การฝึกซ้อม
ครับ
ก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ยมีสถิติที่โดดเด่นมาก
ก็
สำหรับ
ก็เลเก้
หกเจ็ดชักเจ็ดรุ่นอินฟูในชุดกติกาเสื้อฝาและกล่องอัฐกะ
หกเจ็ดชักเจ็ดนะครับ ครับ ครับกล่องผมตรงรุ่นนะ
ตรงรุ่นด้วย
ดูได้นะตรงรุ่นนะเปิดดูได้นะ
อ่า เดี๋ยวเราจะไป
ผมไม่ได้มีแบบว่าใส่ฝาทะกะแต่กล่องรุ่นอื่นไม่ไม่ใช่นะผมผมผมตรงรุ่นครับครับ
ครับ ตรงรุ่นตรงกติกา
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันอีกทีใน
อินโฟ
อีกหนึ่ง อี พี รุ่นอินฟูแล้วกันซึ่งเป็นรุ่นกลายเป็นมหาขิงของเวฟอีกหนึ่งรุ่นเลย
อ่าครับ ครับ โอ้โห เดือดกว่าอวตารอีกตอนนี้ลุง
<laughs> ทีนี้
เดือดกว่าแน่นอน
ในส่วนของ อวตารเนี่ย
ครับ
ทีมงานโต๊ดวาซาบิเป็นอีกหนึ่งทีมงานที่เรียกว่ามีการเซตช่วงเปลี่ยนขนาดของขอบล้อของ ตัวรุ่นอวตารไหม
ก็ก็ยังใช้ในในล้อเท่าเดิมอยู่หนึ่งสี่
ก็คือหนึ่งจุดสี่
ใช่ครับหลังหนึ่งสี่แล้วก็หน้าก็หนึ่งสอง
อ่า ครับ อืม
ก็ยังยังใช้กันอยู่อย่างนั้นนะ
ก็ยังคงเป็น เอ็ม ทีหน้าหลัง
เอ็มที ครับเพราะว่าล้อห้าเหลี่ยมมัน มันดีจริงในในผมว่าลูกเล็กๆมากกว่านะ
อ่า
มันมาอยู่ในอวตารแล้วมันเหมือนว่าจะพูดยังไงเดียวใช่
เอ็มทีเอ็ม ที เหมาะกว่า
ใช่ เอ็ม ที เหมาะกว่า
ก็เลยเรียกใช้ เอ็ม ที
ใช่ครับก็ยังใช้ เอ็ม ที อยู่ก็เบิกมาก็ล่าสุดก็
ครับ
เอ็ม ที
ในส่วนของตัวรุ่นอวตารเนี่ยมีอะไรแบบที่อยากจะฝากถึง เอฟ ซี แฟนคลับที่เราติดตามชมติดตามเชียร์
ก็ก็ฝากเชียร์ด้วยครับอ่าสจหมู่สามเลเก้อ่างทองครับโต๊ดวาซาบิ ไม่ใช่แรงที่สุดครับแต่ถ้ารถพร้อมที่สุดอะ ยังไงก็แชมป์ครับ
สำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็
ครับ
น่าจะมีโอกาสได้เจอกันหรือสัมภาษณ์กันอีกครั้งก็น่าจะช่วงเป็นวันที่เก้า สิบ และสิบเอ็ดในการแข่งขันเดือนมกราคม
ครับอาจจะช่วงรับแชมป์ก็ได้
ต้องกลับมาสัมภาษณ์อีกรอบแน่นอนแล้วถ้าได้แชมป์ในครั้งนี้
<laughs> อาจอาจอาจจะช่วงรับแชมป์ก็ได้
อ่า ยังมีทิ้งท้ายอีกหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับในเรื่องของการแข่งขัน
ครับ
สำหรับเพื่อนๆหรือน้องๆที่แบบว่าติดธุระหรือไม่ได้มีโอกาสไปดูติดขอบสนามที่บุรีรัมย์เนี่ยทาง เอ็น จี โอ ก็จะมี อ่าแพ็กเกจ
ครับผม
ก็สำหรับเพื่อนๆนะที่ ไม่ได้มีโอกาสไปดูถึงขอบสนามนะก็ทาง เอ็น จี โอ ก็มีแพ็กเกจอะไรบ้างครับน้องโต๊ด
ก็ ไปกดลิงก์อะครับแล้วก็หน้าเพจ เอ็น จี โอ
ครับ
ก็จะมีถ้าเราสมัครช่วงนี้จะราคาสี่ร้อยหกสิบห้าป่ะ
ครับร้อยสิบห้า
ถ้าเกิดว่าเราไปสมัครในวันงานก็จะเป็นห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
ครับแต่ว่าดูในไลฟ์ก็ก็ไม่มันเท่าดูที่สนามนะแต่ว่าในไลฟ์เนี่ยก็จะมีกล้องทั้งหมดอ่ะสิบสองตัว เราก็เห็นทุกมุมทุกการเคลื่อนไหว
ครับ
แล้วแถมมีของรางวัลแจกอีกอ่ารวมๆแล้วแปดแสนบาทนะครับ
ครับ
แล้วก็น่าจะมีมอไซค์ป่ะทองคำ
มีมอไซค์ทองคำ
ครับผมผมยังสมัครเลยขนาดผมไปอ่ะ
นี่ขนาดว่าเราไปแข่งเราก็ยังต้องสมัครเพื่อที่จะดูทุกกล้อง
ผมสมัครเลยดูได้เลยเนี่ยผมสมัครไปแล้วด้วย
และที่สำคัญก็คือดูได้ทั้งสี่วันเลยนะ ตั้งแต่วันที่ซ้อม แปด เก้า สิบ และสิบเอ็ด เลยนะ
อ่าดูได้
สี่วัน
ดูแล้วดูยี่สิบสี่ชั่วโมงเอ้ยไม่ถึงยี่สิบสี่ก็คือตั้งแต่เขาเริ่มจนจบสามสี่วันเนี่ยดูได้ตลอดครับ
ครับ ก็ฝากสำหรับเพื่อนๆหรือน้องๆที่เรียกว่าไม่ได้มีโอกาสเดินทางมาดูก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ครับ
ถ้าสมัครตอนนี้สี่ร้อยหกสิบห้านะแต่ถ้าสมัครวันงานห้าร้อยหกสิบห้ามั้งอ่า
top up มาอีกหนึ่งร้อยบาท
ใช่สมัครเลยเชื่อผมเผื่อได้ลุ้นทองได้ลุ้นของรางวัลเยอะแยะเลย
ครับ
ครับผมไม่สะดวกมาก็ดูทางไลฟ์ได้แต่จะไม่มันเท่าดูที่สนามแน่นอน
ครับ ก็สำหรับกิจกรรม เอ็น จี โอ Superfast สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้เนี่ยก็เรียกว่าเงินรางวัลรวมนะครับนะโต๊ด สิบแปดจุดห้า ล้านบาทนะฮะสำหรับการแข่งขันในปีนี้ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็
เงินรางวัลเยอะมาก
หก ประเทศที่ร่วมงานแข่งขัน
ครับ
ก็ใครมีโอกาสมาที่สนามก็มาครับ แล้วก็ถ้าไม่มีก็ดูไลฟ์สดได้สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะโต๊ดมากครับแล้วก็ฝากสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามในรุ่นอินฟลูเอนเซอร์อีกหนึ่ง
ครับ ครับ
อี พี กับพี่โต๊ดวาซาบิของเราครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ทุกสนามไม่ต้องถาม We'll killing this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We'll killing this shit King Brad We'll killing this shit King Brad We'll killing this shit.